พระเสด็จจากสวงเพื่อปวงราษฎร์ คุ้มครองชาติบำรุงชนพ้นทุกเข็ญ 70 ปีรัชสมัยไทยร่มเย็น ดังเดือนเพ็ญอบอุ่นล่ายามราตรี พระเสด็จกลับสู่สวงล่วงลับแล้ว ร่มโพแก้วนิราศร้างห่างถิ่นที่ ข้าพระบาทโศกอาดูรพูนทวี พระภูมิสถิตในดวงใจนิรันดร์ ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารและพนักงานในเครือไทยรัฐและบริษัทโพลิพลัสเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำ
สนับสนุนโดย Isuzu D-Max Blue Power นวัตกรรมเปลี่ยนโลก
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรายการมูไนท์ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเราพาท่านผู้ชมมามูกันถึงเมืองพญานาคคำชะโนดซึ่งเราได้เห็นความอัศจรรย์และความศักดิ์สิทธิ์ของพ่อปู่ศรีสุโธกันตั้งแต่มาถึงเลยทีเดียวนะฮะเราลองย้อนชมภาพเหตุการณ์ในสัปดาห์ที่แล้วกันอีกสักครั้งหนึ่งฮะ ตำนานลี้ลับที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทยป่าคำชะโนดหรือวังนาคินนะฮะ
ป่าคำชะโนดนะครับชื่อว่าเป็นเมืองพญานาคนะครับเป็นทางเข้าออกระหว่างโลกมนุษย์นะครับและก็เมืองบาดาล
มันเหมือนกับอีกภพหนึ่งอีกโลกหนึ่งอย่างที่เขาว่าจริงๆครับ
จริงๆใช่ไหมฮะ
แล้วเข้ามาคือมันรู้สึกได้ของความเย็นเพราะว่าอยู่ข้างนอกเนี่ยเราจะรู้สึกว่าร้อนแล้วก็จะรู้สึกคนเยอะแยะวุ่นวายแต่ข้างในเนี่ยมันเหมือนเปิดแอร์ตลอดเวลา
จริงแปลกมากเป็นเรื่องที่แปลกจริง
ความยาวของพญานาคเนี่ย220 เมตรครับ
เห็นบอกว่าสมัยก่อนนี่ไม่ค่อยมีใครกล้าที่จะเข้ามาที่ป่าคำชะโนดทำไมฮะเขากลัวผีกันหรือเปล่า
กลัวครับ
ผีเยอะเหรอก
ลัว
คุณเชื่อว่าพญานาคตามตัวคุณตลอดเวลา
บางทีก็จะมีคนนั่งอยู่ข้างหลังรถซึ่งเราเห็นจะเป็นแบบเงาเงาก็เป็น แล้วก็จะเป็นแตกต่างกันออกไปอะไรเงี้ย
เหมือนกับท่านคอยตามเราอยู่ตลอด
ใช่ใช่ใช่
เคยขออะไรท่านไหม
ขอประจำเลยครับ
ได้ไหม
90% ได้
ภูผา พญานาคตรงจุดตรงนี้เป็นเมืองของเขาหรือเป็นทางขึ้นทางลง
เป็นเมืองเลยครับ
เป็นเมืองเลยนะฮะ
เมืองเลยแล้วลูก
เมืองเขาอยู่ไหน
บอกได้ไหม
อยู่ไหนลูกบ่อน้ำ บ่อน้ำใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ คือเขาไม่กล้าเขาไม่อยากพูดสิ่งที่
เพราะเรื่องบางเรื่องพูดไม่ได้
ภูผาเดินนำไปได้ไหมว่าตรงไหนไม่ต้องพูดแต่เดินไป
อ่ะไป ตอนนี้นะฮะเรากำลังเดินไปตามที่น้องภูผาได้บอกนะครับว่า จุดไหนนะคือจุดกึ่งกลางนะครับของโรคบาดาลหรือว่า
ขึ้นลงนะ
เหมือนเป็นทางขึ้นลงขององค์พญานาคนะครับตรงนี้คือเป็นอะไรอ่ะ
ต้นไม้เก่าแก่
ต้นมะเดื่อยักษ์
น้องภูผานะครับก็พาเราเดินมานะฮะถึงต้นมะเดื่อนะเป็นต้นไม้โบราณตรงนี้นะครับแล้วก็มาหยุดอยู่ตรงจุดเนี้ย
ตรงนี้สถานที่ตรงนี้เป็นท้องพระคลังของท่านปู่พญาศรีสุโธ
ไปตามที่น้องเดินมาเลย
ถ้าใครจะมาขอโชคขอลาภขอหวยขออะไรต้องมาขอที่นี่
ต้องขอตรงนี้เพราะตรงนี้เป็นท้องพระคลัง
ครับ
โอเค
เห็นไหมเนี่ยมีรอยแป้งอะไรเต็มไปหมดเนี่ย
เกี่ยวกับเรื่องการเงินอะไรแบบนี้
ครับ
ส่วนสัปดาห์นี้เรามามูกันต่อเลยดีกว่าฮะ
นี่เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะฮะมาจากไหนฮะบ่อนี้มาจากไหนฮะ
ขึ้นมาจากบ่อใหญ่ครับ
อ๋อขึ้นมาจากบ่อใหญ่ อ้าวคุณมดดำ
คนเยอะ
เอาละทำอะไร
เขาบอกให้ล้างหน้าให้ดีอันนี้
อันนี้ป่ะฮะอันนี้บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ป่ะ ถ้าอย่างนั้นคุณต้องถามประวัตินิดนึงฮะประวัติบ่อน้ำแห่งนี้มีประวัติมายังไงครับ
โอ้ประวัตินี้ยาวมากครับ
ยังไงครับ
สมัยโบราณปู่ย่าตายายของเราก็เรียกกันเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อย่างนี้แหละ
ครับ
ถ้าสมมติว่าสมัยโบราณไม่มีโรงพยาบาลไม่มีหมอ ก็ต้องมาอาศัยน้ำบ่อนี้แหละครับไปให้เด็กๆที่มันไข้ตัวร้อนอะไรต่างๆเนี่ยไปกินไปอาบให้มันก็จะหายครับ
อ๋อคือใช้ตรงนี้แทนการไปหาหมอ
ครับ นี่แหละตรงนี้แหละครับ
คือถ้าเด็กป่วยคนป่วยก็มาที่บ่อน้ำแล้วก็บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ยล้างหน้าล้างตัวชำระล้างแล้วก็หายทุกโรค
ครับ
ถึงบอกว่าถ้าหมดคุณมีลูกให้เอาขวดเปล่าอ่ะเอาไปให้ลูกคุณ
ได้ไหมเอากลับไปได้ไหมฮะ
ได้ครับ
อนุญาตใช่ไหมฮะ
ครับได้
โอเคงั้นเดี๋ยวขอขวดเปล่าเดี๋ยวกลับบ้านหน่อย
น้ำตัวนี้เนี่ยถ้าเรากรอกไปแล้วไปไว้หิ้งพระเราเนี่ยเป็นเดือนก็ไม่ขึ้นสนิม
อ๋อ
ไม่ขึ้นนะครับ
โอเคโอเค
ก็จะเป็นอย่างนี้อยู่ตลอด
โอเคงั้นเดี๋ยวเดินไปดูบ่อใหญ่ขออนุญาตวนไปดูบ่อใหญ่นิดนึงเขาดูดขึ้นมาเหรอ
ครับ
เนี่ยดูดขึ้นมา
ดูดขึ้นมาดูดขึ้นมาตรงนี้ถ้าเอาตรงนั้นมันลึก
มันลึกอ๋อ
แล้วก็จะมันยากที่จะ
ตรงนี้นะฮะ
อะไรทำนอง
ตรงนี้คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ครับ
ที่ผมเห็นเนี่ยมีเหมือนกับเหรียญบาทอยู่ในนี้ด้วย
เยอะเลยเยอะเลย
คืออันนี้ลึกไหมฮะ
8 เมตร 50 เซนครับ
โอ้
เมตร
ลึกมาก
มีคนเคยดำลงไปไหม
ลงครับ
แล้วเป็นไงบ้าง
ก็ไม่เป็นอะไร
เจออะไรไหมครับพระเจ้ามา
ก็เจอแต่รูเหรอครับ
อ๋อรู
รูขึ้นมาจากข้างล่างครับมันมีอยู่ข้างในนี่
สงสัยนิดนึงฮะบ่อนี้เคยแห้งไหมฮะ
ไม่แห้งครับ
ไม่เคยแห้งเลย
มันจะมีรูที่มันดูดลงไป แล้วก็จะมีรูพุ่งขึ้นมานะครับ มันรวมทั้งหมด9รูอยู่ข้างในเนี่ย
อ๋อ9รู
ครับ
แล้วมีเคยมีเหตุการณ์อัศจรรย์เกิดขึ้นที่นี่ไหมครับพระอาจารย์
ก็ไม่มีอะไรมีแต่ลูกแก้วของปู่
ลูกแก้ว
ลูกแก้ว
ลูกแก้วของพ่อปู่
ขึ้นไปสูงมากครับขึ้นไปแล้วก็ ค่อยย้อนลงมา แล้วก็ลงในน้ำเหมือนเดิม
มีคนเห็น
ครับ
ลูกแก้วเป็นสีอะไรครับพระอาจารย์
มันโอ้มันเยอะมากเลยสวยมาก
หลากหลายเลย
ครับ
ขึ้นเวลาไหนครับ
ก็ส่วนมากก็เข้าพรรษานี่แหละขึ้น
ช่วงเข้าพรรษา
ช่วงเข้าพรรษานี่แต่จะขึ้นวันไหนส่วนมาก
พระอาจารย์ ขอโทษนะฮะคือคุณมดดำนี่คือผมว่าลงไปอาบในนั้นเลยดีกว่า
คุณดำจะลงเหรอ
หลายรอบมาก
ครับผมกินหน่อยมดดำกินหน่อย
คุณอาร์ตเองมีลูกแก้วถูกไหมฮะเขาบอกเป็นแก้วพญานาคคุณมีได้มาจากไหนฮะ
ได้มาจากพี่ใหญ่ฝันดีครับ
อ๋อเขาให้มา
ก็คือที่บ้านผมจะมีบ่อใช่ไหมฮะ
ครับ
ผมก็คือบูรณะท่านใหม่ทำสีตอนแรกมันเป็นสีเขียวใช่ไหมครับตอนแรกองค์ท่านเป็นสีเขียวแล้วผมก็แบบ อยากเปลี่ยนนะครับคิดไงไม่รู้ก็เปลี่ยนจากสีเขียว ให้กลายเป็นสีเนี้ยครับ
อุ้ย
แล้วคือที่สำคัญคือผมไม่เป็นศิลปะ แล้วคือตรงเพชรพญานาคตรงนี้ฮะ
ครับครับ
เขามีอยู่ในรูปปั้นเก่า แล้วผมก็เลยบอกว่าแล้วมันคือมันมีแวบแบบอยากโทรหาพี่ใหญ่อะไรเงี้ยอยากโทรหาพี่ใหญ่พี่ใหญ่มีเพชรพญานาคไหมอย่างเงี้ยพี่ใหญ่ก็บอกว่า มีนะผมก็แวบขึ้นมาอีกผมบอกเป็นผมอยากได้สีเขียวมีไหมสีเขียว ก็เลยบอกว่ามีเดี๋ยวพี่ไปดูก่อนพี่ไปดูแล้วปรากฏว่าเอามาใส่ตรงหัวใจท่านที่เป็นของเดิมเขาอะใส่พอดีเป๊ะเลยโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยวางปั๊บแล้วอยู่
งั้นเลยพอดีเลย
ใช่พอดีเลย
โอเค
ต้องบอกว่าพญานาคที่บ้านคุณอาร์ต ยังมีเรื่องมูเตลูกันอีกเยอะ คงต้องขอให้คุณอาร์ตพาไปชมบ่อพญานาคและของดีทีเด็ดที่อยู่ที่บ้านกันแล้วล่ะครับ
อันนี้ก็เป็นบ่อที่สร้างขึ้นมาตั้งแต่แรกเข้ามาอยู่บ้านนี้ประมาณเกือบ2 ปีแล้วฮะ แล้วก็รู้สึกว่าอยากทำบ่อพอดีตรงนี้มีพื้นที่พอดีแล้วก็ตรงนี้เป็นเหมือนเราจะบอกว่าเป็นมุมเหมือนมุมซับคนจีนเขาจะเชื่อว่าเป็นเอาน้ำดักเอาพอน้ำดักเสร็จปุ๊บเรานับถือพญานาคอยู่แล้วใช่ไหมฮะเราก็เลยเอาปู่มาอยู่ตรงนี้ด้วยตอนแรกองค์ท่านจะเป็นสีเขียว สีเขียวเหมือนรูปปั้นที่ขายตามทั่วไปตามร้านขายรูปปั้นทั่วไปอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีวันหนึ่งรู้สึกแบบเห็นท่านสีของท่านนะครับ ซีดเราก็เลยหวังดีเอาสีกันสนิมครับ ทา กันหวังดีว่า ให้น้ำไม่เข้าองค์เพราะจริงๆเขาเป็นรูปปั้นใช่ไหมครับปรากฏว่าพอมันโดนแดดเนี่ยเขาก็เกิดอาการปูดของสีพอท่านปูดแล้วเรารู้สึกว่าเราหงุดหงิดอะเรารู้สึกแบบ ไม่สบายตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มีวันหนึ่งก็แบบรู้สึกแบบอยากยกลงมาทำใหม่ก็ยก ซึ่งเป็นเรื่องน่าแปลกอย่างหนึ่งคือ ตอนทำอ่ะเรารู้สึกว่า มีใครมายืนข้างหลังสักคนแล้วก็บอกให้เราค่อยๆทำค่อยๆลงสีตามเส้นเห็นจะมีตามเส้นตามเนี้ยจะมีลายเกล็ดสีแดงที่เขาขึ้นมาเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำยังไงก็คือลงสีทอง ลงสีปุ๊บเอาผ้าเช็ดลงสีปุ๊บเอาผ้าเช็ดมันก็ออกมาเป็นอย่างเงี้ยคนที่เขามีของก็บอกว่ารู้ไหมว่าเหมือนองค์ที่เขาแบบเหมือนเคยเห็นเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เป็นที่น่าประหลาดก็คือตอนเอามาประทับตรงนี้ครับรู้สึกว่า เขาก็ยังเป็นแค่เหมือนรูปปั้นแต่ทำเป็นแค่ยึดเหนี่ยวจิตใจให้เรารู้สึกว่าเรามีอะไรนับถืออยู่ในบ้าน แต่พอไปไปมาๆเรารู้สึกว่าเราไหว้กราบไหว้เขาทุกวันกราบไหว้เขาทุกวันแล้วเรารู้สึกว่าเขามีพลังอ่ะเราก็เริ่มขอ จากเล็กๆน้อยๆก่อนแล้วก็มีงานใหญ่งานใหญ่ก็คือของาน หลัก6หลักแล้วกันครับของาน6หลักจากท่านบอกปู่ผมรู้สึกว่า บ่อปู่ไม่สะอาดเลยอ่ะอยากทำบ่อให้ใหม่ แต่ของานผมหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเหมือนแบบกลโกงอ่ะแหละจริงๆแล้วของานเขาแหละไม่ได้ขออะไรแล้วของานแล้วเหมือนแบบ ให้ผลตอบแทนปู่หน่อยอะไรเงี้ยก็เลยปู่ของาน6หลักหน่อย3วันนะครับอยู่ดีได้งาน7แบบตัวเลข7หลักอะผมแบบ เฮ้ยคืออะไรเลยต้องรีบทำให้เขาใหม่แล้วก็ ตอน ลูกแก้วที่เคยเล่าในรายการนะครับก็ จะเป็นลูกแก้วอันเนี้ย ซึ่งอันนี้จะถอดออกได้เห็นไหมจะดึงออกมาได้เลยวันหนึ่งเราก็รู้สึกว่า คิดถึงพี่ใหญ่ฝันดียังไงไม่รู้เราก็บอกว่าพี่ใหญ่ วันนี้แบบรู้สึกแบบอยากคุยกับพี่ยังไงก็ไม่รู้ แล้วมันก็แบบมีแว็บหนึ่งที่แบบเห็นลูกแก้วแล้วพี่มีลูกแก้วอะไรไหมที่แบบลูกแก้วพญานาคเหรอสีเขียวๆสีอะไรอย่างเงี้ยครับ เขาบอกมีเดี๋ยวไปดูก่อนนะไปดูก่อนนะแล้วเขาก็ส่งรูปมาให้บอกพี่เนี่ยแหละที่แบบเห็นเมื่อกี้แบบเหมือนแบบแวบแวบแวบเมื่อกี้อะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าเอาลูกเนี้ยเอาลูกที่พี่ใหญ่มาให้เนี่ย ใส่ไปแบบว่าเนี่ย แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะ แล้วก็แบบเฮ้ยคืออะไรแล้วก็ส่งไปให้พี่ใหญ่ดูพี่ใหญ่ อาร์ตขนลุกอ่ะอาร์ตรู้สึกแบบ เอาของพี่แล้วมาใส่ได้พอดีเป๊ะเลยอ่ะ จริงแล้วมีคนแนะนำให้ผมไหว้ วันโกนวันโกนก็คือก่อนวันพระนั่นแหละครับก็คือจะไหว้ผลไม้ 3อย่าง เทียน5ดอกธูป9ดอกน้ำ พอไหว้เสร็จก็จะเอาน้ำที่ไหว้ครับ ก็เหมือนเป็นแบบถ้าเราเป็นมีแรงศรัทธาในเชื่อในตัวเขาเหมือนท่านดื่มแล้วก็เป็นน้ำมนต์ผมก็จะมาล้างหน้าล้างหัวคือจะไม่เททิ้ง ก็จะขอเขาอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ที่จะเป็นเพชร พญานาคเป็นอะไรครับจริงๆแล้ว คนที่เขาไม่ได้นับถือหรือเขาไม่ได้ศรัทธาทางนี้เขาก็จะบอกว่ามันเป็นแค่ลูกแก้วธรรมดาหาซื้อได้ตามทั่วไปแต่เราบอกว่า ไม่รู้สิมันเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของเรามั้งครับ เพชรพญานาคให้คุณตรงไหนจริงๆแล้วเพชรพญานาคก็เหมือนเครื่องรางอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่า มาจากปู่พญานาคเพชรพญานาคนี่ก็คือเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างหนึ่งอย่างเช่นอะไรเหมือนคล้ายๆตะกรุดอยู่กับเราแล้วสบายใจแล้วก็เหมือนมีคุณกับเราเนี่ย อันนี้ก็ได้มาจากอาจารย์ลักษณ์แหละครับอาจารย์ลักษณ์ให้มา ตอนไปคุยเรื่องพญานาคเนี่ยแหละครับ ก็จะเป็นกำไล อันนี้ก็จะเป็นแหวนนะ เวลาบางทีมานั่งสมาธิผมก็ใส่บ้างใส่ไปบ้างบางทีก็จะแบบ มีอะไรยุบยิบยุบยิบที่มืออะไรอย่างเงี้ยครับส่วนข้างหลังนี่ก็จะเป็นบายศรีตอนที่เปิดเนตรองค์รูปปั้นข้างล่างนะครับก็เป็นใบตองนะครับแล้ว ผมรู้สึกว่าผมไม่อยากทิ้งอ่ะก็เลยมาตั้งไว้บนห้องพระ คนที่เป็นลูกหลานพญานาคเขาบอกว่าเป็นลูกหลานพญานาคเยอะมากในประวัติของพญานาคเขาจะบอกว่าหนึ่งองค์ที่เป็นผู้ชายจะมีบริวารที่เป็นผู้หญิง ประมาณ500อะครับคิดดูลูกหลานพญานาคจะเยอะขนาดไหนเขาบอกเยอะมากเยอะจนแบบนับไม่ถ้วนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยจะมีคนนับถือท่านเยอะมั้งครับเขาก็จะมีแบบของสะสมต่างกันไปพอเราไปเจอบางคนที่เขามีของแล้วเขาเห็นเรานับถือเขาก็จะให้มาในสิ่งที่มีพอที่จะให้คนอื่นได้อย่างผมมีเพชรมีนู่นนี่นี่ผมก็แบบมีใครมาเวลาเราถูกใจแล้วก็แบบเอาไปสิผมไม่ได้งกไม่ได้แบบต้องเอาค่าเช่าแต่ว่าเวลาเอาไปเนี่ยต้องเอาไปดูแลดีๆแล้วเขาคนที่ให้ผมมาเขาก็รู้ว่า เวลาผมเอามาเนี่ยผมก็จะไปอยู่ในห้องพระจะไม่ได้เอาไปไหนเลยจะไม่ได้แบบไปวางทิ้งขว้างอะไรอย่างเงี้ยครับจะมาบูชาดีๆเขาก็เลยให้ผมมาเยอะมาก
คุณอาร์ตคุณผู้ชมฮะถ่ายภาพไปติดเอาเหมือนกับเป็นเงาลางๆลักษณะเหมือนงู
จริง
แล้วก็มีเกล็ดคือพูดง่ายๆเหมือนพญานาค เป็นผู้ที่เจอผีจ้างหนังจริงๆ
ตรงนั้นน่ะเป็นเมืองบาดาลสะกดให้ลงไปเพื่อที่จะดูหนังเราพอหยุดหนังหันไปดูอีกทีหนึ่งหายวับไปกับตาเลย